แม่กูอยู่ในคาราโอเกะเว้ย
เป็นนักร้องเหรอ
บอกเป็นเด็กเสิร์ฟ อะไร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 
ถึงว่าเมื่อกี้คนต้นคอคนลุกพูดเลย
แม่งน่ากลัวสัตว์
นี่เอาไปชี้ แตกแตกสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับแบงค์เหมือนเดิมนะครับผมแน่นอนก็วันนี้เราก็อยู่กันเหมือนเดิมกับพวกแก๊งผมนะครับก็จะมีน้องกรูมนะครับน้องกรูมแล้วก็มีหัวเห็ด นะครับผมแล้วก็มีน้องพลโบด้านะครับแล้วก็ซาลิกและที่แน่ผมบอกเลยว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ย เป็นสาวสวยต้องบอกว่ามาจากจีนเลยแต่ว่าที่ผมยังบอกไม่ได้ว่าเป็นใครนะครับวันนี้คือเราจะมาเล่นทายเพลงกันนะครับทายเพลงของเราคือเราจะใช้วิธีการว่าเนื่องจากพวกเราเป็นคนฟังเพลงกันบ่อยและเรารู้เพลงกันเยอะเราใช้วิธีการ ฟังเพลงที่เป็นเสียง siri และทายกันใครทายช้าสุดบทลงโทษคือน้ำแข็งถูหน้า
เอาแบบว่าทำหน้าเซ็กซี่
แล้วต้องทำหน้าเซ็กซี่ด้วยโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราขออนุญาตเปิดหน้าตาแขกรับเชิญว่าเป็นใครอะไรยังไงกันเลยยินดีต้อนรับน้องขวัญด้วยครับผม ปรบมือสีผู้นั่งโง่ แล้วเปิดกล้องเลยครับ
เฮ้ยเทนมองต่ำเลยนะเทนนะมองต่ำใหญ่นะเทน
จะมองอะไรมองต่ำจะมองอะไร
โอเคนี่ก็แนะนำตัวหน่อยน้องขวัญแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะชื่อจอมขวัญค่ะจอมขวัญกศิลาเองค่ะเย้
นี่ไปเช็ดลีเดอร์เก่า
เร็วเร็วเร็ว
กันเริ่มเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มเลยแล้วกันมาทอย
เริ่มเลยเริ่มเลย
ให้น้องขวัญเลือกก่อนเลย
หนูเอาเป็น แผ่นที่สองนับจากทางซ้าย
แผ่นที่สองนับจากทางซ้ายแถวไหน
แถวที่สอง
โอเค ซ้ายอันนั้นก็อันนั้นใช่ไหมอันนั้นใช่ไหมโอเค
ใช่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 
อ่ะ มา
อันนี้นะ
อ่ะ
อ้าวอันนั้นมันอันแรกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกองเก็บดิ
อ่ะมาเริ่มเลย ยกมือก่อนนะใครจะตอบยกมือนะ
โอเค
หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไปส่วนตัวฉันพอเข้าใจคนที่เป็นอดีตเธอก็ยังไม่
ผมยกมือแล้วผมยกมือแล้ว
เกิดมาแค่รักกัน
ไม่ได้จะยกมือคนแรก
ไม่ใช่
ยกมือคนแรกยกมือคนแรก
ให้ร้องปะให้ร้องปะ
ไม่ได้ไม่เอาเอาแค่ชื่อเพลง
ได้ชื่อเพลง
ชื่อเพลงอะไรวะ
เอาต้องตอบด้วยต้องตอบยกมือแล้วต้องตอบ
ไม่คือเอาเป็นเสียงเพลงธรรมดาไม่ได้เหรอทำไมเสียง siri ฟังยากจังวะ
เอาตรงเลยเมื่อกี้กูไม่ออกเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะ
ว่ามา
ใช่เพลงทางผ่านปะ
ใช่ เฮ้ย พี่ตอบเกิดมาแค่รักกัน
ใช่
อันนี้คือติดลบทั้งคู่นะ
ไม่เกี่ยวดิไม่เกี่ยวดิไม่ติดลบดิอย่างนี้เขาก็กลัวการตอบดิเมื่อไหร่มึง
ไม่
กลัวการตอบคำถามดิตอบแล้วเสียคะแนนไม่มีหรอก
เอาเป็นแบบว่าทายผมรู้ว่าใครร้องแต่ผมจำชื่อเพลงไม่ได้เลย
ขอตอบ
ไม่อย่างนี้คือ
ผม
ขอตอบอีกรอบนึงได้ป่ะขอตอบได้ป่ะ มาเกมนี้
พี่อ่านแชทว่าเนี่ย
ไม่ใจเออไม่ทันแล้วเพราะว่าเทตอบผิดไปแล้วใช่เทตอบผิดไปแล้วคือติด-1แล้วแล้วก็เราก็เปลี่ยนเป็น choice ตื่น
อ๋อ
ใช่มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าไล่ทีละคนไงตอบผิดคือเปลี่ยนเลย
ใครที่อ่านแชทขอให้ที่หน้าที่การงานไม่เจริญนะ
ห้ามอ่านแชทห้ามอ่านแชทห้ามอ่านแชทอันนี้จะได้
ไม่มีอ่านไม่มีอ่านไม่อ่านไม่อ่านอยู่แล้วไม่อ่านอยู่แล้วไม่มึงเอางี้ดีกว่าจับที่สายตากูเลยมึงจับที่สายตากูเลย
ไอ้เหี้ยกับตัว
เดี๋ยว
แต่ชื่อนักร้อง
บอกเลยไอ้เหี้ยกับตัวโกงแค่นั้นแหละ
ไม่
ไม่ถ้ากูอ่านแชทถ้ากูอ่านแชทกูต้องหันทางนี้ฉะนั้นกูจะไม่หัน
ใช่กูจะไม่หันเลยกูจะไม่หันเลย
โอเคมาแถว3อันที่4มุมมนุษย์อนุ
ไหนอ่ะ
อย่าให้ฉันรั้งเธอไว้เลยจากตรงนี้ยังอีกไกลยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ต้องคว้าอย่าจมอยู่กับฉันเลยจากตรงนี้ไม่มีฉันมันคงดีกว่าและวันนี้ฉันเดินมาส่งด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่งให้เธอเจอ
อะไรวะ เย็นดูเบียวเอาจริงอะ
ออกเสียงมึงต้องพูดด้วยว่ามึงต้องบอกว่าเฮ้ยผมจะตอบอะไรอย่างเงี้ยบอกพูดด้วย
ผมจะตอบครับผมจะตอบผมจะตอบ
เพลงอะไรครับ
ทางของฝุ่น
เออ
เป็นไงโธ่ไอ้เหี้ย
ผมเอาตรงนะผมจะฟังไม่รู้เรื่องเลยด้วย
ไม่คือพี่ฟังนะแต่พี่กำลังพยายามใส่เมโลดี้ลงไปอยู่ว่ามันคือเพลงเหี้ยอะไรไว้กำลัง
นี่เบื่อเก่งเลยเบื่อเก่งมึงไม่รู้ก็คือไม่รู้ โอ้ใส่เมโลดี้
โจปากดีมันก็-1ไปได้วายโอเคถ้าบอกว่าตอนนี้หัวเห็ด1คะแนนซาลิก-1คะแนนแล้วก็ที่เหลือทุกคนไม่มีแต้ม อ่ะมา
กลุ่มกำมับ
ไปครับ
เฮ้ยผมเลือกเองผมเอาแถวแรกกัน2
โอเค
แถวแรกอัน2อันนี้นะครับ
กูต้องเอาจริงพวกมึงไอ้สัสพวกมึงนี่เกินแล้ว
มันดีแค่ไหนกันที่เราได้ร่วมทางจนถึงวันนี้ก็เนิ่นนานมันเป็นเพราะฉันเองยังดีไม่มากพอทำที่เธอขอไม่ได้เลยเมื่อเธอจะไปก็เข้าใจเมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมายคงไม่ต้องรอทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา
ผมตอบ
กูตอบ
ไว้กลางทางโปเตโต้
เยโดแฟนคลับโปเตโต้ตอบไม่ได้
พอขึ้นมากมายมานี่รู้เลยจริง
แฟนคลับโปเตโต้ยังไม่ทันเลยที่เรา
ทำถูก
ขอเสียงโจ๊กได้ไหม
ไม่เอากูตอบถูกกูตอบถูกจะไม่เรียกร้องอะไร จริงหรือเปล่า ถูกไหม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 
โปเตโต้ยังไม่ตอบเลย
ถูกเปล่า
กูกำลังนึกอยู่แล้วเพลงที่อะไรวะ
มันดีแค่ไหน อยากถูกคือแบบว่า
ไอ้สัตว์
siri มันอ่านเร็วไอ้เหี้ย
ไม่ปัญหาคือ ขวัญยังช็อตจะเนื้อเพลงเลยเมื่อกี้
ไม่ได้เลยเมื่อเธอจะไปก็เข้าใจ
คือพอขึ้นว่านี่เมื่อเจอเธอเมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมายมา
ไม่คือปัญหา
มึงอย่าขี้โม้เหอะเอาเพลงต่อไป
แคทเอ้ยเห็นเพื่อนไม่เอาดิใจเย็นเฮ้ย ไม่เอาได้
ไม่คะแนนดูดิมันผ่าน
ถ้าว่าตอนนี้หัวเหตุ2แล้วรอดแล้วคือนำโด่งแล้ว2สดาลิก-1ที่เหลือ0หมดอ่ะต่อเลยใครเลือกมึงเลือกอะไรแผ่นป้ายกูเดือดแล้ว มาเลือกแผ่นป้ายต่อเลย
เอาพี่เอาที่แถวหนึ่งแถวแรกอันที่สี่
นี่
โดปวดกระบาลเลย
กูต้องรอดดิเฮียกูตอบเพลงเด็กกูรอดเลยบอกให้
สมาธิสมาธิครับสมาธิ
พร้อมนะพร้อมนะ
ครับผม
ครับผม
เธอบอกให้ฉันไปเจอคนที่ดีไปมีชีวิตที่หวังที่เพียบพร้อมกว่าเธอให้เหตุผลเราไม่เหมาะสมกันควรจะจบรักครั้งนี้ไปสักทีไม่อยากเหนื่อยใจเอาแต่ทำร้ายกันพยายามฝืนยิ่งเหมือนไร้หนทาง แต่ต่อให้ฉันไม่อยากไปมันก็ไม่เหลือที่ให้ยืนพันหมื่นเหตุผลที่บอกกับฉันคือความผูกพันเธอนั้นไม่มีเหลืออยู่พันหมื่นเหตุผลที่เธอยืน
ตอบ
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 แป๊บนะเพลงมันคือเพลงของเคลียร์
ไม่เอาชื่อเพลงเอาชื่อเพลงครับเอาชื่อเพลง
เอาชื่อเพลงครับ
พันหมื่นเหตุผลปะวะใช่วะเฮีย
ตอบแล้วถือว่าตอบแล้ว
เฮ้ยถือว่าตอบแล้วถูกปะ
ใช่ปะ
ถูกต้องครับ
อย่าแชทวะ
เฮ้ยมันได้ไงวะ มึงแอบไปฟังเคลียร์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่อยากแชทได้ไหม
โดนแล้วจิกได้เลยไม่ได้อ่านแชทต้นตีน
ที่เขานั่งร้องไห้อยู่บ้านแคมป์
ไม่ใช่ ของพวกเนี้ยเพลงอ่ะ
เคยอกหักหรือเปล่าไอ้เทนคนเคยอกหักไอ้ที่
ใช่ใช่ใช่
เลยดิ
ไม่โทษนะไอ้เหี้ยเราตอบขิงใหญ่คือกูตอบกลายเป็นกูคนอกหัก ส้นตีน
ไปเรื่องแพ้แล้วต่อไปเลยแพ้แล้วไป
แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งถ้าแบบว่าผมมี1แต้มผมมี1แต้มก๊อฟมี2แต้มแล้วก็สตาร์ลิกลบ1ที่เหลือ0หมดเลย
0
โอเคคน
เอาแถวที่2ก็ได้
แถวที่2อันนี้เบอร์10
ปวดกระบาล
ฟังดีๆฟังดีๆตั้งใจหน่อยพวกมึงอ่ะโดนนะ
พร้อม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 
พร้อมแล้ว
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอหลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืนหลับลงคราใดอยาก
ไม่ทันไม่ทัน
เร็วจัดเร็วจัด
มา
อะไรวะ
นึกชื่อเพลงไม่ออก
จำชื่อเพลงไม่ได้ว่ะ
หนูจำชื่อเพลงไม่ได้หนูคิดมีเวลาไหมมีเวลาไหมเนี่ย
มีเวลาไหมมีเวลาไหมดอนมีเวลาไหม
ไม่มีไม่มี แต่เราต้องตอบแต่ต้องตอบ
แต่ผมจำชื่อเพลงไม่ได้จริงด้วย
เอากระโปรงเหียน
ของพี่เสกโลโซใช่ไหม
ชื่อเพลง
ไม่เกี่ยวชื่อเพลงชื่อเพลง
จำไม่ได้จริงด้วย
จำได้จำได้จำ
ส้ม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 วะ
เอาเร็วเอา
ลบนะต้องปิดลบนะ
เอาอะไรเอา
ลมซา
อ่ะตรงตาม
โด
ไม่จริงกูนึกออกว่าเป็นเพลงเสกโลโซแต่กูนึกชื่อเพลงไม่ออกเว้ยมันคือชื่อเพลงอะไร
หนูก็จำชื่อเพลงไม่ได้เหมือนกันที่หนูก็รู้จักแค่เพลงเดียวนั่นแหละ
โอ้โหยี่ทอยมึงแอบ เลือกมาถูกเพลงได้ไอ้ที่อ่ะ
ปัญหาคือตอนนี้อัปเดตก่อนตอนนี้ก๊อฟนำโด่งเลย2แต้มผม1แต้มแล้วก็น้องขวัญ1แต้มที่เหลือ0หมดแล้วก็สตาร์ลิกลบ1ตอนนี้ถ้าแบบว่าถ้าคนจะโดนถ้าสมมติว่าจะโดนเลยนะมีสตาร์ลิกโดนโมด้าโดนแล้วก็กรูมโดน3คนโดนหมด
โอเค
ต่อไปต่อไป
ต่อเลือกแผ่นป้ายต่อเลยใครยังไม่เลือกใครยังไม่เลือก
ไม่กูต่อไปเอาอันแรกของแถวล่างสุด
ทำไมในวันนี้เธอไม่เหมือนเดิมความรักที่ฉันคุ้นเคยนั้นไม่เหมือนเก่าเพราะอะไรทำไมคำพูดที่แทนความห่วงใยกลับในวันนี้ได้ยินแต่ความเงียบงันทำทุกทางยอมทำทุกวิธีเพื่อจะเปลี่ยนใจเธอ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่เหมือนยิ่งทำเธอนั้นยิ่งไกลออกไปพังหมดแล้วใช่ไหมรักที่เคยมีความหมายพังหมดแล้วใช่ไหมรักที่สัญญาจะเก็บไว้ต่อจากนี้หรือเวลาของฉันที่หมดหวังต้องทำใจ
ตอบ
กูนึกชื่อเพลงไม่ออก
ครับผม มา
กูยังไม่รู้เลยนะเว้ยพี่
เกสโนวาปะวะ
เกสโดว่าใช่เกสโดว่า
เฮ้ยกูนึกชื่อเพลงไม่ออกไอ้สัตว์
เดี๋ยวโดนพวกสายฟัง
ไม่ทันเลย
พวกสายฟังเพลง
พังพังลำพังปะวะ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย กูนึกชื่อเพลงไม่ออกไอ้สัตว์เลย
กูบอกแล้วกูของจริงคาราโอเกะเคลื่อนที่เลย
โอ้ตาย
พี่จ่ายเท่าไหร่วะจ่ายเท่าไหร่
โทษเว้ยโตในคาราโอเกะตอนเด็กอ่ะแม่กูอยู่ในคาราโอเกะเว้ย
ไม่ร้องเหรอ
บอกเป็นเด็กเสิร์ฟมึงอะไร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  อะไรเดี๋ยวน้องขวัญแล้วเจอมุกพวกนี้ก็ตายหมดมึงเปล่าเนี่ย
ต่อไป
ไอ้เชี่ยคือตอนที่กูนึกเพลงออกแล้ว siri มันร้องอยู่นั่นน่ะจะแบบทำลายสมาธิกูนึกไม่ออก
อ่ะงั้นต่อไปใครเลือกกูเลือก
siri พูดไม่รู้แล้วพูดไม่เขาเร็วเลย
เอาแรกเลยเอาแรกเลยแรกเลยแถวแรก
ยากจริง
เยโฮโฮผู้คนต่างบอกกับฉันก็บอกว่ามันนานแล้วที่เธอได้จากลาฉันควรจะรับมันรับความเป็นจริงสักทีเพราะมันผ่านมาเนิ่นนานจนป่านนี้กี่คนที่เขาคอยเตือนมันอาจจะดูนานแล้วและใครใครก็บอกอย่างนั้น อยากปล่อยวางจากเธอสักครั้งรอให้ภาพเธอลบเลือนหายไปสักทีฉันเฝ้ารอจนวันนี้แต่วันเวลารักษาไม่เคยจะหายไม่นานพอให้ลืมเสียทีไม่เคยรู้สึกเลยว่านานจำทุกเสี้ยวนาทีและเหมือนว่าเธอเพิ่งไปเมื่อวาน
มีขอยอมเลย
ไอ้ชิคือกูนึกได้แต่กลางเพลงและ siri พูดไม่หยุดเลย
พอ siri พูดแล้วแม่งทำกูลืมไอ้เหี้ย
แม่งกูกำลังทำนองกำลังมาในหัวเลย
ด้วย
อ่ะ
ไปที่ใครตอบนะ
พอตอบ ของใครก่อนไหมของใครเมื่อวานของใคร
เมื่อวานนะเมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อกี้เลยพูดเมื่อกี้เลย
ถูกว่าเหี้ยดู ถ้ากับว่าตอนเนี้ยคนที่เสี่ยงโดยที่สุดเนี่ยตอนนี้คือถ้ากับว่าอัปเดตนะถ้ากับว่าผมมี2แต้มหัวเห็ดมี2แต้มน้องขวัญมี1แต้มโมด้ามี1แต้มกูม0แต้มสตาร์ลิก -1 เหลือแค่3แผ่นป้ายสุดท้ายถ้ากับว่าสตาร์ลิกต้องตอบไปได้2แผ่นป้ายเพื่อจะรอด ไม่มึงกับกู2คนอ่ะรอดมึงกู2คนรอด
ถ้ากูตอบหมด
ใช่
โดนหมดเลย
โดนหมดเลย
ไม่เอาเดี๋ยวน้องเขาหน้าเปลี่ยนเดี๋ยวกูเอาโดนเนี่ย
เย็นเลย
ขอถีบหน้าทีวะ ขอรู้ถีบหน้าทีวะ
บุรุษมากเวอร์
หลงแล้วมั้ง
หนูไม่เคยเห็นใคร gentleman ขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต
เอ้ยจริงๆพี่ยอมโดนพี่ยอมโดนพี่ยอมโดน
มันสร้างภาพมันไอ้สร้างภาพ
มาอันนี้ไอ้น้องขวัญเลือกไอ้น้องขวัญเลือกน้องขวัญเลือกเลยครับอีกหนึ่งแผ่นป้ายเลือกเลย
เอาข้างบนสุดที่เหลืออยู่เลยอัน
โอเค
สุดท้าย
อะไรเธอจึงทิ้งฉันไปฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหนฉันรักเธอมากมายเท่าไรเธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอน่ามีความหมายกับฉันขนาดไหนมากเท่าไรฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป
หายแล้วไอ้
อ่ะขอตอบ
คุกเข่า
ค็อกเทลเหรอ
เออ
ค็อกเทล
กูรู้ว่าเป็นค็อกเทลแต่กูไม่รู้ว่าเพลงอะไร
ถูกแล้วถูกต้องครับ
โอ้
เอ้ยพี่เดนไป
เอางี้เอาแบบมันๆไหมเอาแบบมันๆไหม2แผ่นป้ายสุดท้ายให้คะแนนเยอะหน่อยแบบ2คะแนนเลยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ตีตื้นขึ้นมาเลยแม่งอย่างงี้ไอ้เทนหมดหวังแล้วมันก็ไม่รู้สู้ทำไมแล้ว
เออจริงจริง
ใช่ป่ะ
ด้วย
แผ่นป้าย2แผ่นป้ายสุดท้าย2คะแนนไม่เอาแผ่นหนึ่ง2ก่อนแล้วแผ่นสุดท้ายอะ3มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจมีรู้หน่อยแผ่นที่2นะแผ่นที่2นะ แล้วขวัญบอกที่พี่กลับมาเป็นกูโดนที่ฮาเลยวะ
เบอร์7นะเบอร์
เบอร์7เบอร์7
เจ็ดเอาเลย
คนไม่ฟังเพลงแบบเราอะนะ
เมื่อความรักต้องพังลงไปอนาคตที่สุดก็ผ่านพ้นไปเหลือเพียงหัวใจที่ยับเยินบาดแผลมันลึกเกินเยียวยาตื่นจากฝันเพราะถูกปลุกด้วยน้ำตาทุรนทุรายหัวใจเหนื่อยล้าภาวนาให้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็ง
เก่งซะด้วยจะเก่ง
ถ้าสมมติขวัญตอบไม่ถูกกูตอบได้ปะ
ไม่ได้ก็เลื่อนเลยต้องเปลี่ยนเลยอ่ะ
ยังไงโยนไหมเปลี่ยนไหม
บทจะเก่งก็เก่งตอนสุดท้ายนะ
เปลี่ยนคำตอบไหม
อ่ะ
ที่สแลม
ใช่เอา
เปลี่ยนคำตอบไหม
แต่ว่าชื่อเพลงเนี่ย
ไม่คือถ้าสมมติตอบ
แต่เอง
แล้วถ้าตอบผิดอ่ะ-2เปล่า
ตอบผิดตอบผิด-2นะตอบผิด-2 -1
เฮ้ยตาลิกไปไหนตาลิก
ตอบผิด-2เลยตอบผิด-2ตอบผิด-2อ่ะ
อยู่หยอกเล่น
โยนทันไหมโยนทันไหม
ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันไม่โยนไม่โยนไม่โยนไม่ให้โยน
ได้แต้มอ่ะ
ไม่ได้แต่ไม่ให้โยนเราไม่ให้โยนเราไม่ให้โยนใช่กูอยากได้กูอยากได้เพิ่มเหมือนกันอ่ะ
เค
เอา คำถามฆ่าเตะกูบอกให้
เดี๋ยวมือไหวซะด้วย
อะไร รู้ขึ้นให้ไหว คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตายมันมีชื่อเพลง
เอาเร็วถอยนับถอยหลังถอยนับถอยหลังเลย
พี่นับ
นับ
ตอบผิดนี่-2
-2 -2นับ1 ถึง 5มา5 4
โอ้ my god
3 2 1หมดเวลา-2 -2
-2 -2 เลย-2
เท่ากับว่าตอนนี้น้องขวัญจาก2แต้มกลับไปเหลือ0ไม่มีแต้มแผ่นสุดท้ายนะ
บวก3บวก3 -3
บวก3 -3
โอเคก่อนยกมือที่ดีได้อยาก
นี่เด้อนี่ไม่นี่เด้อ
ถ้าสมมติมึงตอบถูกมึงตีตื้นพวกกูเลยนะเว้ย
ไอ้ก๊อฟแต่ถ้ามึงกับกูสองคนตอบถูกโดนสามคนเลยมึงกับกูสองสามมึงกับกูแค่สองคนอะไอ้คนอะใครตอบถูกอะโดนสาม
แล้วถ้าสมมติเราตอบผิดอะกูก็กลับไปโดนดิ
รอเฮียแล้วมึงกลับเป็นคนโดนด้วยกูรอด
งั้นกูไม่เสี่ยงกูไม่ตอบดีกว่า
มา โอ้ยก๊อฟไอ้เหี้ยกูเฮียเลยอ่ะเอาเลยเริ่มเลยแล้วแต่ฝีมืออะไรลุยเลย
โอเคโอเค
แผ่นสุดท้ายเริ่มเลย
ใช่ไหมนี่เธอไม่รักกันเลยใช่ไหมที่ผ่านมานั้นมันคืออะไรคนที่เคยรักกันอยู่อยู่ก็หายไปรู้หรือว่าฉันไม่เคยเป็นคนนั้นที่เธอจะหันมองกันอย่างเขาคนที่เธอยอมแล้ววันนี้เธอพร้อมที่จะจากฉันไป เธอมาหลอกให้รักแล้วเธอก็ไปคำที่บอกว่าเธอจะมีแค่ฉันพูดทำไม
ตอบผมตอบผมตอบ
เฮ้ยผมพูดก่อนผมพูดก่อน
ใช่เหรอ
อ่ะกูพูดก่อน
เลยอ่ะ
หลอกให้รักปะ
ใช่ถูกต้อง
สายเดียวกูมีคำหลอกให้รักมาเอาเลย
ไม่อย่าเพิ่งนะเท่ากับว่าตอนเนี้ยกูม3แต้มผม2แต้มเวท2แต้มโฮด้า1แต้มคนโดนคือน้องขวัญเอ้ยคนโดนคือน้องขวัญน้องขวัญ0แต้มแล้วก็สตาร์ลิก -1
อ๋อคู่กันเลยสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
แล้วตบมือตบมือตบมือ
ไม่คือมึงไม่จำสักเพลงเลยเหรอไอเทน
กูไม่รู้เรื่องเลยเชื่อปะ
แต่เมื่อกี้ที่ผมตอบได้เพราะท่อนเดียว
หลอกให้รัก
ตอนแรกอะตอนแรก
เธอหลอกเธอมาหลอกให้รักกูยกเลย
ตอนแรกกูเหมือนจะรู้เรื่องแล้วเว้ยจับความได้ใช่ปะสักพัก siri พอ siri ปล่อย8มาหนีตายมาเราจบเลยสมองกู error เลย
siri แม่งพูดไม่หยุด
ไม่จริงๆหนูกลัวพี่เทนเหงาหนูก็เลยยอมลดคะแนนตัวเองลงมา
โอ้โห
อย่างนี้น้ำแข็งไม่น่าโดนเลย
เอ้ยเอางี้ใครจะโดนก่อนใครจะเป็นคนโดนก่อนระหว่างเทนหรือว่าน้องขวัญใครอยากจะโดนก่อนครับเอาน้ำแข็งมา
พ่อสุภาพบุรุษ
น้ำแข็งแบบว่าถูแล้วต้องเซ็กซี่ด้วยนะต้องเซ็กซี่ด้วยถู
พี่โดนทุกคลิปเลยดีกว่าพี่เดน
กูทุกคลิปเลยอ่ะทุกคลิป
ต้องเซ็กซี่ด้วยเปิดซาวแล้วก็เปิดซาวแล้วอ่ะหนึ่ง
นับ
อ่ะนับให้นับให้หนึ่ง
นับ
สองอ่ะหนึ่งสองสามเป็นยังไงมึงดูมืออาชีพ
เหี้ยขนลุกเอง
เป็นยังไงดูมืออาชีพเป็นยังไงไอเทนตามแล้วมึงดูมืออาชีพ
มันเป็นน้ำแข็งจริงๆอะมันจะเสียกว่านี้
ใช่มันจะได้ feel ไม่ยากไม่ยากไม่ยากต้องทำ
อันนี้มันแค่แบบจักรจีอะ
ขอตัวอย่างได้ปะไอ้แบงค์เขาดูดิ
ไอ้แบงค์
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ก็ยังเห็นตัวอย่าง
ไม่กูทำไม่เป็นจริงกูไม่เคยทำหน้าเซ็กซี่เลย
แบงค์ลองทำหน้าเซ็กซี่ดิ
ไอ้แบงค์อะไร
สมมุตินี่สมมุตินี่คือน้ำแข็งไอ้พวกโง่ต้องให้กูโชว์
ว้าว
เฮ้ยพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว นี่ต้องให้กูโชว์อยู่เรื่อยไอ้ผู้เฮียทำเฮียกันไม่เคยได้เอามา1 2 3เฮ้ยต่อเร็วอีก5วิอีก5วิอีก5วิ
อะไรเมื่อกี้3วิเอง
เออ3วิเอาเร็ว ต่อไปเรื่อยๆถูเยอะดิถูมาจมูกถูมาจมูกได้มา ยัดเข้าไปในจมูกยัดเข้าไปในจมูกยัดเข้าไปในจมูกเลย เซ็กซี่ว่ะเฮียได้ feel ว่ะ
ไม่ตามเสียงกันอ่ะ
พอแล้วครบแล้วหมดเวลาครบแล้วครบแล้ว
ไม่ได้ยิน
ครบแล้ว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  แต่กูบอกกันนะเว้ยตอนเนี้ยสิ่งที่คนดูไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามตอนเนี้ยรอดูอยู่คือคนสุดท้ายกูบอกแค่นี้แหละ
แขกรับเชิญของเรา
เนี่ยแขกรับเชิญของเราครับน้องขวัญน้องขวัญครับ
กูเตรียมมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตรียมมาทำไม มึงจะกระดับมาทำไมอ๋อเช็ดหน้าหน้าเปียก
อ๋อ โอเคได้
1 2 3
มันดูรุนแรงจังอะ
โอ้โห
เฮ้ยไอ้แบงค์ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยไอ้แบงค์ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้วะ
ทำไมภาพที่กูคิดในหัวกับภาพความเป็นจริงที่กูเจอมันเหมือนคนโดนสารส้มหรือโดนข้าวสารเสกอะ ภาพที่กูคิดไว้ในหัวคือมันต้องแบบเฮ้ยมันต้องแบบเซ็กซี่แบบเซ็กซี่จัดเลยอะ
ผิดหวังว่ะผิดหวังผิดหวัง
โถจบเลยกูเมื่อกี้เหมือนคนโดนน้ำมนต์อะ เหมือนโดนน้ำมนต์อะ
ภาพที่พี่กอฟกับพี่แบงค์ปูมา
ผิดหวังเลยว่ะ
ภาพที่กูคิดในหัวเมื่อกี้กูนึกถึงแบบว่าตอนแบบพิตตี้มอเตอร์โชว์เลยเว้ยแบบราดน้ำสะบัด
นึกว่าพิตตี้ล้างรถแล้วเมื่อกี้
โอ้โหหักมุมเลยอย่างนี้หักมุมเลย
อันนี้คือบทลงโทษตอนแรก
อันนี้ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องขวัญด้วยน้องขวัญด้วยแค่นี้
มีแค่นี้
มีเท่านี้ อ่ะหรือขอน้องขวัญอีกรอบไหมขออีกรอบอีกรอบ ขอแบบว่าเซ็กซี่แบบน่ารักน่ารักใส่ได้
เหรียญมีสองด้านเหรียญ
ถูกต้อง เมื่อกี้เราได้เห็นแบบเถื่อนๆไปแล้วเหรอเราขอดูแบบน่ารักน่ารักพี่ขอดูแบบน่ารักน่ารักแบบว่าน่ารักกับน่ารักน่ารักเลย
น่ารักน่ารักใช่ไหม
ขอน่ารัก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  สาวเกาหลีที่กูคิดไว้
เปลี่ยนเกม
สาวเกาหลีที่กูคิดไว้แม่งพังพินาศกระจกแม่งแตกสองรอบ ช่องทางติดตามครับผมว่าถ้าเกิดอยากจะดูน้องขวัญอะไรยังไงที่ไหนได้บ้าง
ได้เลยค่ะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นchannel YouTube Instagram แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะอาริสา KKJ ค่ะอาริสาพิมพ์เล็กแล้วก็ KKJ พิมพ์ใหญ่ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมมาติดตามกันผ่านแอปพลิเคชัน live stream NIMO TV ด้วยนะคะ ID 276065529ค่ะ S ไก่ไก่ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้ใครเดินผ่านวะ
วิญญาณไม่เห็นวิญญาณวิญญาณผีถ้ามึงเห็นผีอย่าทักอย่าทักอย่าทัก เขามีทัก
โอเคโอเคไม่ทำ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 
ไม่เห็นไม่มี
วิญญาณวิญญาณ
ได้อย่างนี้กลัวจริงไง
ไม่รู้สึกแบบว่าเด็กว่าความนี่แหละวะ
ถึงว่าเมื่อกี้คนต้นคอเป็นคนลุกพูดเลย
เนี่ยน่ากลัวสัตว์
นี่เอาไปชี้ แตกเลือดออกไอ้เหี้ยเลือดวะเมื่อกี้ เห็นเลือดออกวะ เลือดออกเมื่อกี้
น้ำแข็งมาเพื่อการนี้เลยเทนครบเลย
เลือดออกว่าเมื่อกี้เหี้ยเมื่อกี้เสียงโคตรลั่นเลือดออก
ครบเลยเร็ว
โอเคงั้นเอางี้เท่านี้วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับไงก็ นี่ครับก็เดี๋ยวช่องทางติดตามของเพื่อนผมแต่ละคนก็เหมือนเดิมแล้วกูจัดการคนแรก
ชื่อช่องกลุ่มครับ stream อยู่ที่ NIMO TV ครับ
ก๊อฟ
หัวเห็ดครับ stream อยู่บนแพลตฟอร์ม Facebook Gaming นะครับfb.com/official หัวเห็ดหรือว่าหัวเห็ดสั้นๆ search เลย
ครับผมอ่ะน้องพลนะพล
stream อยู่บนแพลตฟอร์ม Nimo นะครับที่ช่องโมด้าครับ
เทน
stream แพลตฟอร์ม Nimo ครับชื่อช่องสตาร์ลิกครับผม
โอเคงั้นวันนี้ก็ขอบคุณนะครับน้องขวัญด้วยขอบคุณน้องขวัญแขกรับเชิญเราด้วยนะครับขอบคุณครับครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอยู่กับแบงค์จะเป็นอะไรแขกรับเชิญจะเป็นใครแล้วเราจะไปเล่นอะไรกันก็เดี๋ยวรอดูรอติดตามมาได้ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe และก็ที่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ